เป็นคู่มวยรางวัลนะคะ เป็นคู่มวยดุเดือดแห่งปีของเวทีมวยราชดำเนินค่ะ
เตะตาล่างไข่มุกขาว เสกสรรก็ชักมันแล้วครับต่อยมันเลย อ้าวบวกโอ้โห แม่โดนต่อยคัตเพินครับดึกขึ้นมายืนแอนเลยครับทางด้านของเสกสรรอขวัญเมืองครับ คนไม่ยอมคนแต่ว่าโดนกำปั้นดอกนี้ต้องยอมครับโอ้ยหมดยกซะก่อน
อืม ค่ะ
แม่ไข่มุกขาวนี่จ้องจะบวกอยู่แล้วครับ แทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายไปแทงเข่าซ้ายเอาฟันศอกซ้ายโอ้โหล่วงลงไปอีกแล้วครับ โอ้โหเสกสรร โอ้โห
สองครั้งแล้วนะคะ
ขึ้นมา โชว์ใต้วงแขนครับวินาทีทองนะครับแบบนี้เอา
ค่ะ
เข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้ายเข่าขวาเสกสรรต้องพยุงครับต้องเผาเวลาอ้าวโดนหมัดหนึ่งสองเอาเอาเอาเป๋ไปเป๋มาครับแม่แข้งขาอ่อนเอาแทงเข่าซ้ายเข่าซ้ายกรรมการมายังไม่จับครับก็ดูว่าเสกสรรจะสู้ได้ไม่ได้เอาแทงเข่าซ้ายเข้าไปครับเสกสรรยังไงเอาตัวรอดไม่รอดรอดไม่รอดครับแทงเข่าขวาไปแทงเข่าซ้ายครับ แทงเข่าซ้าย ฟันศอกซ้าย เสกสรรรอดไม่รอดโอ้โห คุณผู้ชมครับ โดนชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ครับ กำปั้นขวาอ้าวยืนซดกันแล้วครับอ้าวเริ่มที่จะมีสติครับอ้าวโดนเหมือนกันครับอ้าวโดนเหมือนกันไข่มุกขาวโดนโดนอ้าวกำปั้นขวา กำปั้นขวาไปเสกสรรง้างง้างมาจากนู่นแหละครับนครศรีธรรมราชอ้าวซ้ายขวาวืดไปหมดเอากำปั้นขวาโอ้โหน้องกิฟช่วยบรรยายหน่อยครับเหนื่อยฮะ
ค่ะ คือเขามึนทั้งคู่เขาโดนทั้งคู่แล้วก็วืดไปวืดมาแต่ว่ายังพยายามยืนอยู่ได้นะคะ
ครับ โอ้โห อะไรกัน
เจอไปชุดใหญ่ทั้งคู่เลย
ครับ กำปั้นอาจถึงใบหน้าของ ไข่มุกขาวครับโอ้ยบวกหมัดขวาเอาบวกขวาเอาเอ็นเอ็นเหมือนกันเอาโดนโดน เอาโดนแล้วโดนมากแล้วไข่มุกขาวเสกสรรโดนอยู่ได้ครับไข่มุกขาวโดนแล้วเป็นยังไงกำปั้นขวาครับเอาง้างขวามาอย่างเดียวแล้วครับแบบนี้ง้างขวามาอย่างเดียวครับไข่มุกขาวพยายามจะบวกครับเป๋แล้วเหมือนกันครับโอ้โหบวกหมัดขวาขวาหมัดกับแข้ง หมัดกับแข้งครับเอาบวกหมัดขวาอีกแล้วครับ ขวาครับโอ้ยโอ้ยเป็นนก้ปีกหักไปเลยครับโอ้โห
โอ เห็นดาวแล้วนะคะ
เห็นดาวเครื่องเดียนครับ
ค่ะ ฮะเคียงเดือนค่ะ
<laughs> เครื่องเดียนนะ
เอ๊ะทำไมที่ราชดำเนินมีดาว
เอากับปั้นขวาขวา โอ้ยบวกบวกกับปั้นขวา
โอ้โห
ลงไปอีกแล้วครับลุกลุกไม่ลุกลุกไม่ลุกกรรมการสินชัยจุลวงศ์นับสี่ห้าห้าแล้วก็ยุติการชกครับโอ้โห
ไม่ไหว
กำปั้นขวาคือยืนงงอยู่ไงฮะ ยืนงงแล้วก็ง้างมาจากนู่นแหละครับ เมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำครับโอ้โห ล้มคนละสองครั้งเหมือนกันครับแต่ครั้งที่สองของไข่มุกขาวนี่ลุกไม่ขึ้นครับคุณสุนทรอู่ทองดูสภาพครับโอ้เจียนไปเจียนอยู่ทั้งคู่
ค่ะ ค่ะโอ้โห
ก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับน้องกิฟ